สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การนำเสนอสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาประเภทชุดการสอน ชื่อ Wonderful World
โดยนางสาว supatsaranan phokan ครูรับเงินเดือนอันดับคศ1กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนมัธยมปุรณาวาส สำนักงานเขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานครค่ะ ในฐานะครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญถึงการจัดการเรียนการสอน จึงได้ดำเนินการจัดทำชุดการสอนนี้ขึ้นมา ให้สอดคล้องกับเนื้อหาวิชา หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 โลกและการเปลี่ยนแปลง เรื่องโครงสร้างโลก วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเพื่อสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ โฟมกลม 7 นิ้ว สีโปสเตอร์ สเปรย์สีดำ แป้นหมุน และกาวสองหน้าค่ะ วิธีทำสื่อการจัดทำชุดการสอน Wonderful World ในครั้งนี้นะคะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อม โดยนำกระดานสื่อไม้อัดที่เก่าแล้วมาประยุกต์ทำเป็นฐาน เพื่อวางโครงสร้างโลก และนำแป้นหมุนมารองโครงสร้างโลกอีกทีหนึ่งค่ะ ผ่าโฟมกลมให้มีลักษณะเป็นชั้นตามลักษณะโครงสร้างทางเคมี ซึ่งมี 3 ชั้นด้วยกันนะคะ ได้แก่เปลือกโลก เนื้อโลก แล้วก็แก่นโลกค่ะ หลังจากนั้นทาสีโฟมกลมด้วยสีโปสเตอร์ เน้นภายนอกโลกให้เห็นเปลือกโลก 2 ส่วนด้วยกัน เช่น เปลือกโลกทวีป และเปลือกโลกมหาสมุทรค่ะ ส่วนภายในให้เห็น 2 ส่วนหลักๆ ก็คือเนื้อโลกและแก่นโลก หลังจากนั้นก็ตกแต่งด้วยสีสันสดใสสวยงาม เพื่อกระตุ้นความสนใจให้กับผู้เรียน และก็มีคู่มือการใช้สื่อเป็นแผ่นพับนะคะ ทำให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามขั้นตอนกิจกรรมต่อไปค่ะ วิธีการใช้สื่อนะคะ ขั้นแรกก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ 2. ทำใบงาน 2 ชุด โดยสามารถสืบค้นข้อมูลได้จากใบความรู้ หรือที่ฐานของรูปโลกในชุดการสอนค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คือกิจกรรมรอบรู้เรื่องโลก โดยผู้เรียนสามารถหมุนวงล้อตัวเลขที่ติดอยู่ หากนักเรียนหมุนวงล้อได้หมายเลขใด จะได้ตอบคำถามจากบัตรคำถามหมายเลขนั้นค่ะ เช่น หมุนวงล้อหยุดที่หมายเลข 10 เพื่อนก็จะอ่านบัตรคำถามหมายเลข 10 หากนักเรียนตอบถูก อันนี้คือบัตรคำถามนะคะ จะได้สะสมแต้มด้วย และสามารถใช้หมุดเพื่อปักหมุดโลกได้ แต่ต้องปักหมุดส่วนที่เป็นส่วนคำตอบนะคะ เช่น นักเรียนตอบว่าเปลือกโลก นักเรียนก็จะปักหมุดส่วนที่เป็นเปลือกโลกค่ะ หากคนใดตอบผิดจะไม่ได้แต้มและไม่ได้ปักหมุดโลก และให้คนต่อไปหมุนวงล้อได้เลยทันทีค่ะ การทำสื่อนวัตกรรมในครั้งนี้ได้ทำควบคู่กับกิจกรรมรูปแบบออนไลน์ ซึ่งให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 สำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์ ได้จัดทำ QR Code ให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมผ่านแอปพลิเคชันต่างๆด้วยค่ะ หากนักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน นักเรียนจะทำผ่านโปรแกรม Google Form หากนักเรียนสืบค้นหาข้อมูล ทำใบความรู้ ทำใบงาน จะทำผ่านโปรแกรม Live Worksheet หากนักเรียนทบทวนบทเรียนด้วยตนเอง จากกิจกรรมรอบรู้เรื่องโลก จะใช้โปรแกรม Quiz และทำแบบทดสอบหลังเรียนอีกทีโดยโปรแกรม Google Form ค่ะ ประโยชน์จากชุดการสอน Wonderful World ในครั้งนี้นะคะ เป็นการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ฝึกการปฏิบัติให้ได้ทำ คิดเป็นทำเป็นใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ที่สำคัญกิจกรรมในครั้งนี้สามารถส่งผล ให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ครูผู้สอนเองก็ได้พัฒนาตนเอง พัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ และ สามารถต่อยอดเพื่อพัฒนาตนเองไปได้เรื่อยๆค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ